คลิปนี้ผมจะมาซื้อชั้นมังงะใหม่สำหรับสายงบจำกัดในราคา 200 กว่าบาทกันครับทุกคน ซึ่งก็นับถอยหลังเข้าใกล้งานหนังสือเข้าไปทุกทีนะ อีกแค่ไม่กี่อึดใจเดียวเท่านั้นนะครับ เราเนี่ยจะได้ไปเดินงานหนังสือที่พวกเราเนี่ยเฝ้ารอกันนะ แต่ก่อนจะถึงงานหนังสือผมต้องอัปเดตก่อนว่าตอนนี้เนี่ยชั้นหนังสือที่ผมมีอยู่นะฮะไม่มีที่ใส่มังงะแล้วนะครับทุกคนที่เต็มหมดแล้วนะ พวกมังงะที่ผมซื้อมา unbox คลิปก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องมาไว้ข้างบนแบบนี้แหละนะ เพราะแบบนี้นะครับมันเลยได้เวลาแล้วนะครับที่ผมเนี่ยจะต้องอัพเพิ่มจำนวนชั้นหนังสือสักที เอาไว้รอต้อนรับมังงะใหม่ๆที่จะโดนที่งานหนังสือนะ และต้องบอกว่าผมเนี่ยจริงๆก็อยากได้ชั้นมังงะบิลลี่ของอีเกียนะทุกคน แต่ผมดูพื้นที่ห้องของผมแล้วเนี่ย ถ้าผมซื้อบิลลี่อีเกียมานะ ที่วางชั้นน่าจะไม่พอนะทุกคน ไม่น่าจะเหมาะกับห้องของผมเท่าไหร่ ผมก็เลยเลือกซื้อมังงะชั้นเล็กๆมานะครับ สายประหยัดเก็บสะสมง่ายนะ และก่อนที่เราจะสั่งซื้อชั้นมังงะกันนะครับ นี่ครับผม เรามาดูชั้นมังงะของผมคร่าวๆกันดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงบ้าง ถ้าหนังสือเล่มไหนที่ผมมีแล้วแบบมันเป็นเล่มโดดๆหรือผมมีแค่เล่มเดียวเนี่ย บางทีผมก็ชอบเอามาวางไว้แบบเสียบตามชั้นก่อนนะ จริงๆชั้นเนี่ยมันมีพื้นที่เหลืออีกนิดนึงนะทุกคน แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่อยากแกะซีล box set จะรักหรือจะหลอกนะ ผมอ่านถึงเล่ม 12 เมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยมาแกะซีลใส่ตัวมังงะสวยๆเลย นี่ฮะทุกคนแต่ละชั้นผมก็ไม่ค่อยมีที่ไว้แล้วนะ โดยเฉพาะชั้นนี้ฮะชั้นล่างสุดนี่คือ ผมมีอะไรก็วางๆมั่วๆเลย บางเรื่องผมก็แกะอ่านไปแล้ว บางเรื่องก็ในซีลมือหนึ่งใหม่กริบเลยนะ ส่วนบางเรื่องผมก็แกะเอามาทำคลิปแกะอ่านรีวิวไปนะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปไหนเนี่ยก็สามารถไปรับชมกันได้เลยนะฮะ และเดี๋ยวเนี่ยผมจะมาขอแวะสอดส่องชั้นหนังสือให้ทุกคนดูสักหน่อยนะสำหรับใครที่กำลังหาชั้นมังงะหนังสืออยู่ ถ้าให้แนะนำชั้นหนังสือที่แบบดูดีคุณภาพดีสวยมินิมอลเนี่ย ทุกคนก็จะคิดถึงชั้นหนังสือบิลลี่ของอีเกียใช่ไหม นี่เลยทุกคนงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันว่ามันมีแบบไหนบ้างนะฮะ ส่วนใหญ่ที่คนนิยมใช้กันก็น่าจะเป็นบิลลี่เนี่ยแหละทุกคน ตัวนี้เลยครับผมมีหลายสีเลยนะ สีขาวสีดำสีไม้น้ำตาลอ่อนเข้มมีหมด ส่วนตัวผมมองว่าบิลลี่เนี่ยมันเป็นชั้นที่มันสวยดีนะ น่าซื้อมาเก็บสะสมมากๆนะครับ แบบใส่มังงะนี่วางสวยๆเลย แต่ก็อย่างที่ผมบอกนะทุกคนคือพื้นที่ผมเนี่ยมันมีจำกัดนะ ผมเลยไม่ได้ซื้อไอ้เจ้าตัวบิลลี่อันนี้มาทุกคนซึ่งราคาตัวนี้เนี่ย 2,490 บาทครับ 2,500 มีทอน 10 บาทนะ ราคาผมว่าก็ใช้ได้อยู่นะ แบบแอบแรงอยู่นิดนึง และผมคุ้นๆว่าอีเกียเนี่ยเคยเอามาขายลดราคาเหลือ 2,000 นะทุกคน ผมคุ้นๆอยู่ว่าอีเกียเนี่ยมันเคยเอาชั้นหนังสืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละมาลดราคา อันเล็กๆก็มีนะครับเนี่ย 1,590 มีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันหลักหมื่นเลยก็มี ซึ่งอันนี้ก็ 1,490 นะครับ เป็น feel คล้ายแบบบิลลี่แต่ว่าจะขนาดเล็กกว่า นี่ครับทุกคนชั้นนี้เลย ผมเคยไปดูของจริงมาแล้ว ของจริงคือโคตรสวยทุกคน ถ้าห้องของผมเนี่ยมีพื้นที่ว่างเยอะๆนะ ผมก็อยากได้แบบนี้นะ อันนี้เนี่ยก็จะมีแบบหลักๆ4สีใช่ไหมก็เหมือนเดิมเลยฮะขาวน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนอะไรพวกนี้เนี่ยดูรูปพอวางชิดมุมห้องแล้วคือสวยมากนะสวยขนาดนี้แต่พอดูราคาไม่ต้องพูดครับทุกคน10,000มีทอน40ราคาแพงมากนะเรามาพูดถึงชั้นหนังสือที่ผมจะซื้อในวันนี้กันดีกว่าครับทุกคนสำหรับสายประหยัดหรือว่ามีงบจำกัดแบบผมนะผมแนะนำชั้นหนังสืออันนี้มากๆเลยซึ่งผมเนี่ยเคยทำคลิปไปแล้วด้วยนะ คลิปนี้เนี่ยเป็นช่วงแรกๆเลยนะครับที่ผมเนี่ยเข้าวงการมังงะมาเลยซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็อยากได้ชั้นมังงะที่แบบราคาถูกๆสวยๆนะอาจจะไม่ได้เน้นคุณภาพมากแต่ว่าอยากได้ชั้นที่แบบใช้ได้จริงแล้วก็ราคาถูกเข้าถึงง่ายนะครับซึ่งชั้นนี้เนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงราคาเลยราคาถูกแบบถูกมากๆโคตรถูกเลยทุกคนอ๋อแต่ว่าผมเนี่ยขอเตือนไว้ก่อนว่าถ้าใครจะซื้อชั้นนี้เนี่ยอาจจะต้องทำใจเรื่องที่แบบว่าชั้นหนังสืออาจจะมีตำหนินิดนึงนะทุกคนแบบมันจะมีตำหนิแบบรอยนิดๆหน่อยๆนะแบบรอยเปื้อนบ้างรอยบุบบ้างอะไรอย่างนี้อย่างที่ผมซื้อมาตอนแรกเนี่ยผมก็เจอนะครับมีรอยบ้างเปื้อนบ้างหรือว่าแผ่นชั้นหนังสือเนี่ยอาจจะมีรอยแตกบ้างแต่ถ้าเราเทียบกับราคาที่ได้มาแล้วเนี่ยในราคา200กว่าบาทผมว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยนะครับแล้วก็บอกเลยว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยใช้ได้ยาวๆครับผมใช้มาเป็นปีแล้วนี่ครับผมสายประหยัดแบบผมถูกใจสิ่งนี้ชั้นหนังสือที่โคตรคุ้มค่ากับการใช้งานนะที่สำคัญคือมีหลายสีให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับสีขาวสีไม้น้ำตาลอ่อนเข้มมีหมดแบบสีสันก็มีเหมือนกัน ถ้าใครสนใจก็มาลองดูกันได้นะครับนี่แหละทุกคนคลิปนี้นะครับผมจะสั่งซื้อเจ้าชั้นนี้มานะเดี๋ยวผมลองกดราคาดูนะฮะนี่ครับผม244 บาทโคตรถูกผมจะบอกว่าตอนที่ผมกดซื้อนะเดี๋ยวผมจะมีใช้โค้ดส่วนลดเพิ่มอีกแล้วก็ซื้อในไลฟ์ก็ได้ลดอีกแล้วก็ใช้เหรียญลดไปอีกซึ่งผมเนี่ยคิดดูแล้วเนี่ยผมจะได้มาในราคา216 บาทครับทุกคนบ้าไปแล้วนะโคตรถูกอ๋อแต่ว่าค่าส่งอันนี้เนี่ยอาจจะแพงนิดหน่อยนะแต่ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าผมเนี่ยใช้โค้ดส่วนลดไปก็เหมือนได้ค่าส่งฟรีนะทุกคน โอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยรอวันที่ชั้นหนังสือมาส่งแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบชั้นมังงะกันดีกว่าแล้วเจอกันวันที่ชั้นหนังสือมาส่ง และแล้ววันนี้ชั้นหนังสือก็มาส่งแล้วทุกคนใช้เวลาประมาณ5วันนะครับกว่าจะมาหลังจากที่ผมสั่งซื้อไปเนี่ยร้านเขาก็จัดส่งมาให้แบบยาวๆแบบนี้เลยแล้ววันนี้นะครับวันที่ผมจะประกอบชั้นหนังสืออากาศเนี่ยถือว่าไม่ได้ร้อนมากนะอากาศข้างนอกดีด้วยถือเป็นเวลาที่ดีนะครับที่วันนี้เนี่ยผมจะมาทำการประกอบชั้นหนังสืออันใหม่ให้ทุกคนได้ดูกันแต่ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวผมต้องแกะเอาชั้นหนังสือออกมาก่อนหลังจากแกะอะไรมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยของที่เราได้มาเนี่ยจะเป็นแผ่นไม้ของแต่ละชั้นมานะแล้วก็จะมีคู่มือกับวิธีการประกอบด้วยนี่แล้วก็มีตะปูด้วยนะฮะที่เขาจะให้เรามาและอุปกรณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับทุกคนก็คือไขควงนะหรือถ้าใครมีสว่านก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าบ้านผมเนี่ยไม่มีสว่านนะเลยต้องใช้ไขควงมาไขมือแทนนะครับอย่างแรกเลยก่อนอื่นที่เราจะประกอบชั้นเนี่ยเราจะต้องทำความสะอาดชั้นหนังสือก่อน เพราะชั้นที่ได้มาเนี่ยผมบอกเลยว่าฝุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากเราเลยต้องเช็ดทำความสะอาดแผ่นชั้นให้สะอาดก่อนนะ หลังจากเราเช็ดทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเนี่ยขั้นต่อมาก็คือการประกอบนั่นเองครับทุกคน ทางร้านเนี่ยเขาจะให้คู่มือมาด้วยนะครับนี่แต่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ฮะเราทิ้งไปได้เลย นอกจากคู่มือแล้วเนี่ยก็จะให้ตะปูมาด้วยจำนวนหนึ่งนะ โอเคทุกคนพอทุกอย่างพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มประกอบกันเลยดีกว่าซึ่งตอนแรกนะครับผมต้องบอกตามตรงว่าผมเนี่ยแม่งประกอบผิดจุดทุกคนผมเริ่มประกอบผิดไปหน่อยนะซึ่งขั้นตอนนี้นะฮะผมก็ใช้เวลาตอนเริ่มประกอบเนี่ยไปพอสมควรเลยนะจากตอนแรกที่แบบนึกว่าจะแบบประกอบเพลินๆนะชิลๆหลังจากประกอบไปแป๊บนึงนะทุกคนผมก็เริ่มไม่ได้การและเริ่มร้อนแล้วนะฮะ ไม่ได้หมายถึงอากาศนะหมายถึงหัวผมนี่แหละ แต่หลังจากประกอบไปสักพักหนึ่งผมก็อ๋อโอเคทำให้มันลงล็อกได้แล้วนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยผมก็เสียเวลาไปพักใหญ่เลยนะและในที่สุดผมก็ทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างได้แล้วครับทุกคนนี่ซึ่งขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะฮะก็คือการไขตะปูในขั้นตอนนี้นะครับผมก็จะใช้เวลาไปกับการไขตะปูยาวๆไปเลยนะซึ่งตรงแผ่นไม้แต่ละชั้นเนี่ยเขาจะมีการทำจุด mark เอาไว้นะครับว่าผมเนี่ยจะต้องเจาะตะปูตรงไหน ส่วนนี้นะฮะก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับแต่ว่าเมื่อยมือทุกคนนะโคตรเมื่อยเลย ถ้าบ้านผมมีสว่านไฟฟ้านะผมบอกเลยโอ้สบายนะฮะไม่น่าถึง5นาทีเสร็จแน่นอน แต่ผมคิดอีกแบบหนึ่งก็คือใช้ไขควงเนี่ยมันก็ดีนะทุกคนมันแบบว่ามันได้ feeling ในการเป็นแบบประกอบชั้นหนังสือเองนะแบบงานช่างอะไรอย่างนี้ หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน อ่ะไม่เป็นไรก็หลังจากนี้ผมก็ไขตะปูยาวๆทุกคน หลังจากไขเสร็จไปด้านหนึ่งแล้วผมก็ต้องพลิกชั้นหนังสืออีกด้านหนึ่งแล้วก็ไขตะปูแบบเมื่อกี้เลยนะอีกรอบหนึ่งฮะตรงนี้เนี่ยผมต้องยกระวังระวังหน่อยนะเพราะว่าผมเนี่ยไม่ชัวร์ว่าที่ผมประกอบไปตอนแรกนะครับมันติดแน่นหรือเปล่านะแบบตัวล็อกมันลงล็อกทุกชั้นหรือเปล่า โอเคทุกคนหลังจากนี้ผมก็ขอเวลาไขตะปูด้านนี้ให้ครบก่อนและเดี๋ยวทุกอย่างก็จะเสร็จสิ้นนะฮะไปครับผมส่วนนี้ผมก็ไขไปยาวๆครับผม และในที่สุดผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหใช้เวลาโคตรนานนะเวลาที่ผมใช้เนี่ยประกอบชั้นไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้ทุกคนขั้นตอนต่อมาคือการเช็ดทำความสะอาดชั้นหนังสืออีกรอบนึงนะเพื่อความสะอาดของห้องผมแล้วก็ความสะอาดของตัวมังงะด้วย นี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาชั้นมังงะใหม่นะครับมาใส่เพิ่มตรงนี้นะจะได้เรียงแบบเป็น3ชั้นติดๆกันสวยๆเลยแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอเอาแบบพวกใบไม้ของตกแต่งออกก่อนนะ เห็นชั้นเล็กๆแบบนี้เนี่ยไม่ได้เบานะทุกคนด้วยความที่ว่าผมใส่มังงะเต็มชั้นแบบนี้เนี่ยโอ้โหถือว่าหนักเอาเรื่องครับนี่ฮะเปิดตัวชั้นใหม่แกะกล่องเพิ่งประกอบเสร็จแบบสดๆร้อนๆและเราก็จัดเข้าล็อกให้เรียบร้อยสวยงามนะครับผม และเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าชั้นมังงะนี้เนี่ยมีตำหนิตรงไหนบ้างนะอย่างแรกเลยนี่ครับผมตามชั้นไม้นะครับก็จะมีรอยไม้ยุบนิดนึงและก็ด้านในเนี่ยอาจจะมีรอยเปื้อนด้วยนะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนแล้วก็ตำหนิจุดนี้เนี่ยน่าจะหนักที่สุดของชั้นนี้แล้วนะนี่ฮะเป็นแบบรอยไม้แตกแบบนี้เลยใครที่แบบมีงบจำกัดนะครับอยากซื้อแบบผมเนี่ยก็ต้องทำใจไว้ตรงนี้นิดนึงนะว่าแบบเรื่องตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะถ้าเทียบกับราคาที่จ่ายไป200กว่าบาทเนี่ยผมถือว่ามันคุ้มค่ามากเลยนะ2ชั้นแรกที่ผมใช้มาเนี่ยก็ใช้มาเป็นปีนะทุกคนแล้วก็ยังไม่ได้เจอปัญหาอะไรเลยนะครับตัวชั้นมังงะแต่ละชั้นเนี่ยก็ตรงเป๊ะเลยนะครับยังไม่มีชั้นไหนที่แบบงอเลยนะก็อีกไม่นานนะครับใกล้เข้าสู่ช่วงงานหนังสือแล้วแต่ละคนเนี่ยก็เตรียมตัวเตรียมความพร้อมกันให้ดีนะแล้วก็ใครที่กำลังหาชั้นหนังสือแล้วแบบอยากจ่ายราคาหลักร้อยเนี่ยก็ตามรอยผมมาได้เลยนะผมบอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยร้านเขาไม่ได้จ่ายผมนะแบบไม่มีสปอนเซอร์เลยนะครับคลิปนี้ผมแค่แนะนำสิ่งที่ผมคิดว่ามันดีนะมันคุ้มราคากับราคาที่เราเสียไปแล้วก็ราคาเนี่ยถูกนะครับเข้าถึงง่ายแนะนำเลยครับว่าอันนี้เนี่ยใช้ได้ยาวๆเลยนะโอเคคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนเจอกันที่งานหนังสือด้วย ทุกคนเดี๋ยวผมขอ spoil ก่อนนิดนึงว่าช่วงงานหนังสือเดือนตุลาที่จะถึงนี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆมาแจกกันด้วยนะ ใช่ ไม่ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมบอกเลยแล้วกันนะครับก็คือช่วงงานหนังสือเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำโปสการ์ดมาแจกนะ ก็ถ้าใครมาเจอผมที่งานหนังสือนะครับก็มารับโปสการ์ดสุดเท่สุด limited กันได้ ผมบอกเลยว่าโปสการ์ดเนี่ยโคตรเฟี้ยวแน่นอนนะและก็สำหรับใครที่เคยสมัครสมาชิกช่องผมไว้นะครับใครที่เคยเป็นสมาชิกช่อง SayoManga ก็จะได้โปสการ์ดกันทุกคนเลยนะไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าผมจะลืมนะเพราะว่าผมเนี่ยได้จดชื่อสมาชิกทุกคนที่เคยสมัครไว้เรียบร้อยแล้ว คือบอกเลยว่าได้กันทั่วหน้าแน่นอนนะยังไงก็ฝากติดตามกิจกรรมโปสการ์ดสุด limited ของซาโยไว้ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าจะ limited หรือเปล่านะแต่ว่าโปสการ์ดเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับทุกคนผมเนี่ยสั่งมาจำนวนไม่เยอะมากนะแต่รับรองได้เลยว่าโปสสวยโปสแบบพรีเมียมน่าเก็บน่าสะสมแน่นอน คร่าวๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพอโปสการ์ดเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมมาบอกรายละเอียดอีกทีแล้วกันนะทุกคนโอเคท้ายคลิปก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม จบคลิปได้